สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา unbox แกะกล่องแว่น กันแดดนะครับ ที่ใช้สำหรับปั่นจักรยานนะครับ ก่อนอื่นเลยเราซื้อ แว่นมา สองแบบนะครับ แบบแรกอันนี้เราแกะแล้ว แต่ยังไม่ให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นแว่นกันแดดเฉยๆนะครับ เป็นแบบทรงสปอร์ตปั่นจักรยานนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแว่นกันแดด ทรงทรงสปอร์ตปั่นจักรยาน แล้วก็เปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ อันนี้มีมีเลนส์ให้เปลี่ยน แล้วก็ มีเลนส์สายตาด้วยนะครับ ที่ให้ใส่เลนส์สายตาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันนะครับ อันนี้แกะ แอบแกะไปแล้ว อันนี้รวมราคาอยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะครับ รวมจัดส่ง นี่นะครับ ลักษณะ ประมาณนี้นะครับ นี่ทรงสปอร์ต ข้างหน้าก็จะเป็นสีรุ้งนะครับ ประมาณนี้เลย เป็นแว่นธรรมดา ทีนี้มาดูวัสดุนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ body เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะครับ สีดำ สีดำเงานะครับ ตรงนี้เคลือบสีแดง ดูดูให้มีมิตินะครับ แล้วก็ตัวเลนส์นะครับ ตรงนี้ครอบนะครับ มีรูนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างบนด้วยนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นรูให้ช่วย ให้มีลม นะครับ มาเข้า อ่า ให้ระบายอากาศเนาะ บริเวณขอบตาหรือใบหน้าของเรานิดหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นเลนส์ตรงนี้ตัดแสงนะครับ ปรับไม่ได้ เวลาใส่ นี่นะครับ ใช้ได้ไหม นี่นะครับ ก็ออกมืดๆหน่อยนะครับ อันนี้เลนส์ของเขา ออกมืดๆนิดนึง เหมาะกับแดด จ้าๆนะครับ ตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่เนาะ สู้แดดได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ เป็นเหมาะสำหรับคนสายตาปกตินะครับ อ่า อ่ะ ต่อไปดูอันที่สองนะครับ อันนี้เรามาแกะกล่องพร้อมกันนะครับ นี่ได้มาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าจัดส่งแล้ว มาแกะด้วยกัน แทนนี่ มีกล่องให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดคลิปกันเลย ให้เพื่อนๆดูเลย ฟลิป อ่า มีอะไรบ้างเอ่ย นี่ เป็นกิฟที่ให้ใส่ ให้ใส่เลนส์สายตาตัวนี้นะครับ เห็นไหม ต่อไป อุ้ย มีอันนี้มาให้ด้วย อันนี้น่าจะเอาไว้ส่องดูแบบ ถ้าอันไหนเป็นเลนส์ โพลาไรซ์นะ มันก็จะเห็นภาพที่มันซ่อนไว้อยู่นะครับ เขาเอาไว้ให้ทดสอบด้วย ต่อไป อันนี้เป็น โอ้โห สามอย่างอยู่ในนี้เลย อันนี้เป็นหู เป็นเชือกคล้องนะ เชือกคล้องสาย ตัวนี้วางนี่ เชือก เชือกคล้องสาย จับขาแว่น แล้วก็มี ผ้า เอาไว้เช็ดเลนนะครับ แล้วก็มีถุงใส่ ของเล่นเยอะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นอย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะ จะใส่กับแว่น รัดศีรษะ เพื่อความกระชับ มาดูแว่น ลักษณะแว่นนะ นี่ก็ทรงสปอร์ตเหมือนกัน ขาพับตรงนี้ เออ ดูดีนะครับ แข็งแรง ดูแข็งแรงดี แต่มีเสียง มีขอบตรงนี้ มีขอบยางตรงนี้นะครับ นิ่มๆ เออ ให้ความรู้สึกในการสัมผัสที่ดีนะผมว่า ก็มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ เอ่อ อันนี้เป็นที่รองจมูก แล้วก็น่าจะเป็นที่ใส่ ที่ใส่เลนส์ มันจะอยู่ประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวดูอีกทีนะ ว่าเขาใส่ยังไง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แถมเลนส์มาอีกกี่อันเอ่ย หนึ่งอัน สองอัน โอ้ สามอัน สี่อัน โอ้ แถมเลนส์มาอีกสี่อันเลย แกะไหม สีเหลือง นี่ มีตาสัญลักษณ์ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ สวย สวยมาก แล้วก็เลน อันนี้เลนสีฟ้า เลนสีฟ้านี่น่าจะปั่นตอน ตอนไหนอ่ะ ใช้ตอนไหนครับเลนสีฟ้า เลนสีฟ้า นี่เลนสีใส นะครับ เลนใสธรรมดา แล้วก็เวเลน สีอะไรเอ่ย สีดำ เลนโพลาไรซ์นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปประมาณนี้นะ แล้วเอาเลนโพลาไรซ์ใส่ เห็นไหมครับ เห็นเงาปะ นี่นะครับ เห็นไหม เห็นรูปปลาไหมครับ เออ มันสะท้อนด้วย โอ้โห เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆเลย ดึง ตรงนี้ก็ดึง แล้วก็ ถอดตรงนี้ นี่ง่ายๆครับ เวลาใส่ เวลาใส่ก็ สอด สอดนี่นะ สอดตรงนี้ หรือใส่ตรงนี้เลย สอดเข้าไปตรงขาแล้วก็ดันลง อืม แล้วก็ยกใส่ ชึบ เสร็จแล้วใส่ง่ายมากเลย ใช้ได้นะครับ โอเคเลย ถ้าเทียบกันกับตัวนี้ ตัวนี้เลนจะดู กว้างกว่า อันนี้จะใหญ่กว่า อันนี้เขาไม่มีที่ให้เปลี่ยนเลน แต่มันดูใหญ่ดี อันนี้ดูเล็กนิดนึง ทรงสปอร์ตเร็วกว่า สวยนะครับ สวยทั้งคู่เลย เป็นไงครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบวิดีโอชุดนี้ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาเพื่อนๆไปตัด ตัว สายตานะครับ ใส่กิฟออนตัวนี้นะครับ ว่ามันจะตัดได้หรือเปล่านะครับ ยังไงช่วย ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ